สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ใครจะคิดบ้างครับว่าในประเทศไทยเรานี้มีนวัตกรรมใหม่ๆทางด้านอากาศยานเกิดขึ้นโดยฝีมือของลูกชาวนาคนหนึ่งนะครับที่เขาคิดค้นศึกษาและพัฒนาด้วยฝีมือของตัวเขาเองเลยครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นสิ่งน่าทึ่งข้างบนนั้นเหมือนผมป่ะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนไทยหัวใจไม่ท้อซึ่ง ทำสิ่งน่าทึ่งมากกว่าสิ่งนี้ครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับคุณกษมา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณกษมา ถาวรนะครับ ผู้ที่ชอบคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆแปลกๆนะครับ คุณกษมาครับ
ครับ
ไอ้ที่เห็นนี่เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นต้นแบบของอากาศยานไร้นักบิน นะครับซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ อันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำโฆษณาแต่ว่าเป็นค่อนข้างใหญ่นะที่ต้องการความคมชัดค่อนข้างมากแล้วก็มีอีกหลายๆแบบที่อยู่ในระหว่างการวิจัยร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหมแล้วก็กองทัพเรือก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นไปแล้วก็ใช้เพื่อสำรวจถ่ายภาพเพื่อการสอดแนมนะใช้ทางด้านความมั่นคงครับซึ่งอยู่ข้างในโรงงานจุดเริ่มต้นของงานวิจัยก็คือกองทัพเรือเนี่ยมีอาณาบริเวณของทะเลเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วการจะไปพิสูจน์ทราบว่ามีใครบุกรุก มีใครทำผิดกฎหมาย รอบๆทะเลเนี่ยไม่ง่ายที่จะวิ่งเรือไปในเวลาอันสั้นส่วนอากาศยานหลายๆอย่างที่มันวิ่งขึ้นเนี่ยต้องวิ่งขึ้นเนี่ย การจะลงจอดในเรือขนาดเล็กเนี่ยมันทำไม่ได้จะขึ้นจะลงในเรือขนาดเล็กเนี่ยไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยประเภทขึ้นลงแนวดิ่งที่ผมทำนี่แหละครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบ
แล้วเริ่มงานนี้นานยังครับแล้วทำจริงแล้วมันยากไหมเนี่ย
ปีนี้ปีที่เข้าปีที่5ละแต่ความยากหลังจากที่เราได้บทเรียนจากฮอขนาดเล็กจากประสบการณ์ชีวิตทั้งหลายแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราไปต่อได้นะฮะยังไม่มีอะไรที่เป็นจุดสุดเป็นจุดตายที่บอกว่ายังไปไม่ได้หยุดแล้วนะต้องหยุดแล้วนะไอ้ตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้นเรามีความพยายามแล้วก็เห็นทางอยู่ว่าสักวันหนึ่งมันต้องบินได้ ครับอันนี้ก็เป็นต้นแบบแรกนะครับซึ่ง เราได้ทำการบินแล้วแล้วก็ส่งงานของเฟสแรก2 ปีแรกไปเรียบร้อยนะครับ
ครับ
DTI ก็คือ สถาบันป้องกันประเทศและ RTN ก็คือ ไทยเนวี
อ๋อ
นะครับ KSM อันนี้ก็เป็นวิจัยร่วมกันทั้งหมด3ฝ่ายนะครับ
กรมทหารเรืออ๋อ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีก body ที่2นะฮะที่มีการพัฒนารูปแบบมาเรียบร้อยแล้วทำการบินได้นะครับอันนี้ก็เป็น trailer ที่เราไปใช้โชว์ในหลายๆงานนี้เป็นลายเซ็นของ
โอ้
นายกรัฐมนตรีปัจจุบันนะครับ
โอ้ท่านประยุทธ์เหรอครับโอ้
ขณะนั้น ครับผมขณะนั้นท่านเป็นผบ.ทบ.
เท่าที่เมื่อกี้ผมผ่านเดินผ่านห้องเดินผ่านที่ได้เก็บเฮลิคอปเตอร์โอ้โห
โรงงาน
มีหลายรูปแบบมากๆเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ก็จะ20 ปีแล้ว
มาเป็น20 ปีอย่างนี้แล้วเราเรียนรู้เอาความรู้นี้มาจากไหนฮะ
มันก็เป็นจุดหนึ่งในใจ นะจุดในใจที่ตอนเล็กๆนะที่เราเห็นอากาศยานหรือเครื่องบินที่บินผ่านหัวในขณะที่เราอยู่บนหลังควาย
ครับ ครับ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งในใจนะฮะเส้นทางของมันมันก็แสวงหาสิ่งเหล่านั้นนะเพื่อจะให้เป็นคำตอบในใจของเรามาตลอดเวลานะตั้งแต่เล็กๆถึงเวลาไปเรียนก็ยังต้องแวะข้องเกี่ยวกับมันไปหาเครื่องบินไปดูเขาเครื่องบินบังคับวิทยุอะไรก็แล้วแต่
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเรียนสายอาชีพอะไรฮะ
เรียนอาชีวะ
เรียนอาชีวะ
ครับผม เรียนแค่ปวสอันดับสุดท้ายนะเป็นปวชที่เมืองกาญจนบุรี
ครับ
นะแล้วก็ไปต่อปวสหลังจากนั้นก็ ไปทำงานอีก3 ปีนอกนั้นก็ ไปเดินตามทางที่เราต้องการเล็กๆเนี่ยตอนที่เราอยู่กับพ่ออยู่กับครอบครัวชาวนา พ่อก็เป็นผู้นำครอบครัวที่จะต้องซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือในการทำไร่ทำนา นะพวกเราก็เห็นนะพี่น้องทุกคนก็จะได้เห็นมุมเนี้ยเราซึ่งอยู่ตรงเนี้ย นะฮะขณะที่เราเห็นเครื่องบินกับเครื่องมือที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน 100% นะฮะอันนั้นก็สิ่งในใจที่เราทวินหาของมันตอนเล็กเนี่ยเรา เห็นเครื่องบินนะฮะ
ครับ
พอเริ่มเรียนอายุโตขึ้นสักนิดหนึ่งเราก็ไปเห็นคนเล่นสิ่งที่บังคับด้วยวิทยุ ไปเห็นคนรวยเขาเล่น
ครับ
นะฮะวิทยุบังคับ สนุกสนาน บังคับให้มันบังคับได้ยังไงอยู่มืออย่างนี้มือหมุนรถวิ่งได้ยังไงเรือวิ่งได้ยังไงนี่ฮะเป็นสิ่งที่เราสงสัย อยู่ในใจ แต่เราเองเราไม่สามารถที่จะซื้อสิ่งเหล่านั้นตามคนอื่นได้เลย เพราะอะไรฮะเพราะเราเป็นลูกชาวนา นะ เมื่อเทียบอุปกรณ์ของเขากับกองข้าวของพ่อแม่แล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ใจเราก็คือต้องเป็นผู้ ทำเท่านั้นนะฮะทำเล่นคิดมันก็เลยถูกฝังอยู่ในใจของเรา
งานแรกที่ทำเนี่ยเกี่ยว
ก็ไปทำงานอยู่รถยนต์มาสด้า3 ปีก็3 ปีหลังจากนั้น3 ปีก็ออกมาทำตัวเองเลย
โอ้ทำอะไรฮะ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร
เกี่ยวกับการสื่อสาร
ครับ
การสื่อสารมีหลายแบบเกี่ยวกับโทรศัพท์หรืออะไรฮะ
นะฮะเริ่มตั้งแต่วิทยุวอกกี้ทอกกี้มาแล้วก็ไล่มาโทรศัพท์ ดาวเทียมอะไรเป็นต้นมาตรงนั้นนะฮะชีวิตผมคิดว่าการเริ่มต้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติซะละนะฮะไม่ใช่ว่า ล้มเหลวครั้งเดียว2 ครั้ง3 ครั้งไม่ใช่ผมมากกว่า สิ่ง ที่ทุกคนเจอแน่นอน
ครับ
นะฮะใน17 ปีเนี่ยผมเปลี่ยนงานเริ่มต้นชีวิต สุดท้ายแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยหมดนะฮะการหมดเงินใน ที่จะต้อง เลี้ยงดูตัวเองเนี่ยนะหลายครั้งนะฮะ แต่มันก็มีอะไรที่ทำให้เราต้องคิด แล้วก็แก้หาทางออกได้ทุกครั้งนะฮะสุดท้ายเนี่ยในการล้มที่มากที่สุดก็คือ หมดเลยนะฮะ ไม่เหลือแล้วจะต้องหยุดบริษัทชีวิตตรงนี้ถือว่าหนักที่สุดหลายครั้งนะฮะไม่ใช่ครั้งเดียว
หลายครั้งเหรอครับ
ครับ
คุณกษมาครับ ผ่านงานมามากมาย แต่ทำไมต้องมาจบที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยฮะตอนเนี้ยพูดถึงตอนนี้
มันหมดความท้าทายทั้งหมดแล้ว นะอะไรที่มันจะมีความท้าทายไปมากกว่านี้นี่คือนิสัย ส่วนตัว วันหนึ่ง ผมไปธุระที่กรุงเทพ
ครับผม
นะฮะเพื่อจะไปซื้อของอะไรบางอย่างนะก็มีเพื่อนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันในใจของเขาคือพาผมไปดูเฮลิคอปเตอร์ที่เขามีอยู่ ก็ปรากฏว่าขณะที่เขาพาผมไปเนี่ยชื่อคุณป๊อปนะฮะ พาผมไปปุ๊บผมไปเห็นเฮลิคอปเตอร์เขาแล้วเขาก็ hop อยู่ท้ายๆรถเขา ผมก็ตกใจบอกว่าเฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเฮลิคอปเตอร์ปัจจุบันเนี่ยมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอนะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เปลี่ยนผมนะฮะ ก็ วันนั้นก็เริ่มเลยหมายถึงว่าอ้าวผมจะบินบ้าง นะฮะผมขอจับ
เออ
ก็ปรากฏว่าผมสามารถที่จะยกตัวขึ้นมาเองได้ นะครับ hop ขึ้นมาลอยได้ นะครับแล้วก็ลงจอดได้ในเวลานั้นในเวลาประมาณสัก 4-5 นาทีอันนั้นเป็นครั้งแรกเลยที่ ทำให้ผมมีไฟ นะนั่นเองเป็นจุดที่เปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุด กลับมาใช้เวลาอีก2 เดือน เริ่มที่จะมีฮอลำแรกเป็นของตัวเอง จนกระทั่งวันที่ นักบินประเทศไทยถูกปฏิเสธที่จะไม่สนับสนุนการแข่งผมก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเหลือเวลาอีก2 เดือน ผมทำฮอไปให้แข่ง ก็
โดยที่ไม่มีสปอนเซอร์ด้วย
ไม่มีผมก็คิดว่า ไอ้ความมั่นใจที่ผมทำอะไรหลายๆอย่างในฮอหลายๆรุ่นที่ผมทำขายออกไปแล้ว
ครับ
feedback ออกมาที่ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะ น่าจะเอาประกอบเป็นฮอแล้วเอาไปแข่งกัน
ครับ
การที่จะทำฮอภายใน2 เดือนหรือ60 วันเนี่ยเพื่อจะไปแข่งขันเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะแต่เราก็ทำผ่านมาแล้ว แต่วันที่ไปเนี่ยประเด็นแข่งก็ส่วนหนึ่งแต่วันที่ไปแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่เราต้องกลับมาสร้างฮอก็ปรากฏว่า ขณะที่เราจะไปเราบอกว่าจะไปแล้วก็เอาอุปกรณ์เราพูดไว้ว่าเราจะไปนะฮะแข่งแล้วก็มีต้นแบบของฮอที่เราจะทำไปแข่งเนี่ยเล็กๆน้อยๆจากการออกแบบ ว่าเราจะไปแล้วก็วางไว้หน้าเว็บไซต์
ครับ
ผมไม่รู้เลยนะฮะว่าใครเข้ามาดูในเว็บไซต์เราบ้างปรากฏว่าคนที่เดินมาส่วนใหญ่ 80% จะมาถามหาไหนกษมานั่งอยู่ตรงไหนทุกคนเนี่ยเดินหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็
เขารู้
เขารู้จากเว็บไซต์ว่าเราจะไปแต่เขารู้จากอุปกรณ์ที่เราเคยทำแล้วมัน
เอาเราส่งไปให้เขา
จะที่ไปขายแล้วก็มันขายแล้วดีได้ผลดีเนี่ยมันอยู่ในใจของเขาเนกอะไหมฮะแต่เราไม่เคยรู้เพราะมันอยู่คนละซีกโลกเราจะไปรู้ได้ไงเราอยู่สุพรรณเขาก็มาถามว่าโอ้โหคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะทำอย่างเงี้ยแล้วมันบินได้ดีมันสวยมันบินได้ดีซึ่งไม่มีใครทำมาก่อน คำถามเหล่านี้2 วันผมต้องยืนตอบ มันเป็นสิ่งที่ กลับมาจากเมืองไทยแล้วก็
อืม
คิดว่าฮอเนี่ยเป็นสิ่งยากที่ ไม่คาดคิดว่าจะทำก่อนเลยนะฮอเนี่ยเพราะมันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะเราแก้ปัญหาให้เขาก็เยอะ แต่สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ว่ายากสิ่งที่ว่าไม่อยากจะทำเนี่ย มันหายไปหมดเลย นี่คือเป็นจุดเปลี่ยนว่า ไอ้สิ่งที่เราเคยคิดเคยทำอะไรทั้งหลายเนี่ย เฮ้ย มีคนต้องการด้วยเหรอมีคนเห็นว่าสวยมีคนว่าใช่ด้วยเหรอนี่คือสิ่งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
โอ้
เกิดขึ้นแล้วครับ
คุณกษมาครับ ทำไมเจ้าสิ่งนี้ใช้ชื่อสีหมอกครับ
คำว่าสีหมอกก็หมายถึงม้าเป็นชื่อของม้าของสุพรรณบุรีม้าของคุณแผน
ครับ ครับ ครับผม อ๋อ
เราอยู่สุพรรณบุรีก็เลยตั้งชื่อม้าซึ่งม้าสีหมอกเนี่ยเป็นม้าที่พิเศษนะฮะเหาะเหินเดินอากาศได้
ครับ
ดำดินได้
ครับผม
นะฮะเป็นม้าที่บินได้ด้วยการออกแบบทั้งหลายนั้น ไม่เหมือนกับ สิ่งที่เคยเกิดขึ้น ไม่เหมือนกับฮอที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เปลี่ยน
ครับ
หน้าที่แต่ว่ายังคง การทำงานทุกอย่างไว้เหมือนเดิมอันนี้เป็นครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ที่เราได้เปลี่ยนเทคนิคต่างๆของเฮลิคอปเตอร์ ทุกชิ้นเลยทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะซึ่งเป็นแบบของเราที่เราเป็นคนออกแบบเอง
อืม
นะฉะนั้นเนี่ย การทำงานของสีหมอกนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยยังบินได้ดีด้วย บินเร็ว
บินเร็ว
นะแต่ ประหยัดพลังงาน นี่แหละครับจุดนี้เป็นหัวใจที่เราเอาไปใช้ในการพัฒนา
อืม
UAV หรือว่าอากาศยานไร้นักบินของกองทัพ
คุณกษมาครับทุกวันนี้ทำงานเพื่อดำรงชีพ แล้วก็ทำงานวิจัยด้วย มันเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เป็นงานเดียวกัน
ครับ
นะครับทั้งงาน <coughs> ที่เราทำด้วยตัวเราเอง Product ของเราแล้วก็งานวิจัยนะงานวิจัยก็คงจะต้องใช้ความอดทน นะกับ สิ่งใหม่ๆงานวิจัยก็คือการทำสิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นหรือทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีปัญหามีอะไรที่เราต้องฝ่าฟันไปค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองไปไกลๆมองทอดไปยาวๆเลยว่า งานวิจัยนั้นไม่ได้สวยหรูเหมือนกับการตั้งโครงการตั้งแต่แรกแต่ว่าถ้าเราใช้ความอดทนใช้ความพยายามใช้ประสบการณ์ใช้วิธีการทำงานอย่างรอบคอบตั้งเป้าหมายพิสูจน์ให้ได้ว่าเกิดปัญหาอะไรเนี่ยงานวิจัยก็จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยน เราคงได้ยินคุณป่านคงได้ยินว่างานวิจัยไทยขึ้นหิ้งตลอดเวลานะฮะตรงนี้เป็นประเด็นที่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทำงานวิจัยเนี่ยเราก็มีโอกาสแล้วเนี่ยโอกาสอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยข้อครหาหรือสิ่งที่เขาพูดมาหรือใครเขาพูดมาอะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาตรงนี้เราคงต้องตั้งใจ แล้วก็ทำให้มันผ่านไปให้ได้นะฮะทุกอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ครับ
เราอย่าคิดว่าคนไทยทำอะไรแล้วเนี่ย จะ ไม่เป็นที่ยอมรับนะฮะ
อือฮึ
ประสบการณ์ทั้งหมดแล้วที่ผ่านมาแล้วเนี่ยอย่าคิดว่า ฝรั่งทำมาก่อนแล้วมันถึงจะดี
อือฮึ
สำหรับผมแล้วไม่ใช่
ครับ
นะฮะยังมีหลายๆอย่างที่เราได้ทำ product ออกไปแล้วฝรั่งชื่นชมฝรั่งมีความต้องการ ผมได้พิสูจน์มาแล้ว
จากที่คุณกษมาเนี่ยเกิดมาเป็นลูกชาวนาคนหนึ่ง
ครับ
แล้วตอนนี้มีกิจการมีบริษัทของตัวเองที่มาทำสิ่งนี้ที่เป็นน่าภาคภูมิใจมากให้กับประเทศเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
ผมว่ามันก็มาเกินแล้วนะฮะในสิ่งที่เราไม่คาดคิดไอ้ภาพเหล่านี้เราไม่เคยคิดมาก่อน ภาพเล็กๆที่เราคิดและกำเนิดขึ้นมาเนี่ยแล้วมาถึงณปัจจุบันณถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็เกินนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกินมาเนี่ยกับการที่มันจะไปต่อเนี่ย ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องเดินหน้าต่อถามว่ามีความสุขกับความสุขเราอยู่ตรงไหนที่เราทำนะฮะหรือความพอดีของชีวิตรายได้อะไรตรงไหนเนี่ยผมว่ามันก็พอที่เราจะอยู่ได้นะครับ
อืม
อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราจะเดินไปข้างหน้าก็อยู่ที่ความสามารถของเราแล้วล่ะคงไม่ต้องไปโทษคนอื่นว่าเราทำได้ขนาดนี้ถ้าเราจะเดินไปมากกว่านี้แล้วจะไปต่อกว่านี้หรืออยากจะใช้เงินมากกว่านี้เนี่ย ต้องหันมาถามตัวเอง
อืม
แล้วเรามีความสามารถที่จะไปทำสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ แล้วแต่ว่ามันไม่ได้สมประกอบถูกไหมผมมี buggy มาก่อนแล้วล่ะ
โอ้ยขอโทษนะครับผมขอนั่งด้วยคนครับ เมื่อกี้ผมดูนี่โหน่าสนุกนะแต่ผมเชื่อว่าผมไม่มีความสามารถนะครับ
ครับ
นี่ที่มานั่งคุยเนี่ยเราตั้งเป็นชมรมหรือเป็นเพื่อนฝูงที่มาชอบเล่นกันอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อ๋อเป็นชมรมฮะ
เป็นชมรมเหรอฮะ
ชมรม วิทยุบังคับของสุพรรณบุรีขออนุญาตแนะนำฮะอันนี้เป็นยอดอาซี
สวัสดีครับผม
เป็นยอดอันนี้เป็นอ้วนนะฮะ
รู้จักคุณกษมาได้ไงครับเนี่ย
แกเข้ามาดูใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่รู้จัก ใครวันนี้ดูจังเลยนะ
<laughs>
ตอนหลังมาเห็นแกเล่นรถฝุ่นรถบักกี้ใช่ไหมเราก็เลยไปดูก็ไปเห็นไปดูนู่นดูนี่
ครับ
แกมาชอบเครื่องบินเราเล่นอยู่แกบอกเฮ้ยถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ย เข้าไปโรงงาน เดี๋ยวทำอุปกรณ์ให้เลย
เออ
แล้วว่าไอ้คนนี้ดีเว้ยใช่ไหม แต่มีเครื่องมือเครื่องไม้ดีมาก แต่แกก็คิดให้เราด้วยว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ใช่ไหมบอกพี่ก๊อปให้เขาก๊อปอย่างนั้นเลยดีกว่าผมไม่เอาไม่ก๊อป ถ้ากูทำเนี่ยมันดีกว่านี้อีก แล้วมันก็ดีกว่านั้นจริงๆเลย
เออ เหรอครับ แล้วตอนนี้มีประสบการณ์อะไรกับคุณกาสมาบ้างครับ
คือ เล่นอยู่แล้วเนี่ยผมก็ว่ามันดีแต่พี่เขาว่าต้องดียิ่งกว่านี้
ครับ
ผมเคยประทับใจพี่เขาอย่างหนึ่งก็คือ body รถ ใส่ลงไปเงี้ย มันใส่ยากพี่เขาก็ไปวิจัยชนิดที่ว่าเปิดมีโช้คเปิดขึ้นมาปิดลงไปปุ๊บมีตัวล็อกธรรมดามันจะต้องล็อกสองล็อกยากขึ้นล็อกสองอันแต่พี่เขาล็อกทีเดียวปุ๊บอยู่เลย
อืม อืมอืม อืม
พี่ทำไมพี่ต้องคิดถึงขนาดนั้นด้วยเลยเหรอ
ทั้งสองคนเลยพยายามคบกันอีก <laughs> เพื่อช่วยเหลืออะไรเราได้
ก็มันเป็นสิ่งที่ความคิดของเราเป็นความสุขที่ได้คิด
ครับผม
นะปัญหาคนอื่นเนี่ยที่เราได้ช่วยมันเป็นความสุข เขาเล่นแต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้เล่นแต่ความสุขของเราที่ไปช่วยคนอื่นทำให้ชีวิตการเล่นเขาดีขึ้นก็เป็นความสุขของเรา เราอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีนะครับแบบเขา
ครับ
นะแต่ว่าการที่เราแก้ปัญหาช่วยเขาเนี่ย ก็เป็นฮ็อบบี้
เออ
เป็นวิธีการที่จะจอยความสุขด้วยกันได้
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าความสามารถของคนไทยนั้นไม่แพ้ชาวต่างชาตินะครับ และถ้าหากเอางานวิจัยเหล่านั้นมาต่อยอดผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนในชาติไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อหมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม
เราอย่าคิดว่าคนไทยทำอะไรแล้วเนี่ยจะ ไม่เป็นที่ยอมรับอย่าคิดว่าฝรั่งทำมาก่อนแล้วมันถึงจะดีสำหรับผมแล้วไม่ใช่ยังมีหลายๆอย่างที่เราได้ทำ product ออกไปแล้วฝรั่งชื่นชมฝรั่งมีความต้องการผมได้พิสูจน์มาแล้ว